กราบสวัสดีกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน กลับมาติดตามรับชมบ่าวต่ายเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวต่ายคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาฮอดบ้านป่าแล้วพี่น้อง มาเบิ่งทีมงานเฮาก่อนพี่น้องเอ้ย ก็มีของขวัญสิมาให้เพิ่นนำพี่น้องเอ้ย อืม อู้ สบายดีสบายดีทีมงานเบิดสุผู้สุคน อืม
สบายดีพี่น้อง
อืมพอน้องบิวพอน้องเดือน
มาทางหลังอีกรอบหนึ่งพี่น้องเลย
พอน้องเดือนก็ยังบ่ได้ขึ้นห้างพี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 เพิ่นขึ้นก่อน อืม เฮาก็มีของขวัญจะมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิแม่นหยังพี่น้อง น้องต้านพี่น้อง
สวัสดีป่าลุง
อืมสิให้น้องต้านเป็นตากล้องให้ก่อนเด้อมื้อบาดนี้ โอ้ทีมงานเฮานี่ก็เฮ็ดได้หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ย เทคานตั้งวงกบบาด บ่าวต่ายบ่ได้บ่ได้อยู่สองมื้อสิเพิ่นเฮ็ดแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ไปกัน
อืม
แล้วก็
โอ้ ทางนี้ก็เทคานแล้วเรียบร้อยตอนนี้ก็ก่อฝาสุดแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเหลือแต่เทคาน นี่ ตัวนั้นก็ตั้งได้ตั้งได้เรียบร้อยเทคานแล้ว ตัวนั้นก็ก่อสุดแต่ยังบ่ได้เทคานพี่น้องเอ้ย อืมจะแบบสี่แหละพี่น้อง ทีมงานเฮาเฮ็ดท่า อุ้ยผู้ ยังเหลืออยู่จักวงหนึ่งสองสามสี่วง ยังบ่ได้ตั้งพี่น้อง
แผงตั้งมีอยู่หาแผงมีตัวนี้ตัวเทคานตัวนี้
โอ้
ทางตัวนั้น
ตัวนี้ตัวที่เฮายืดอยู่นี่พี่น้องนี่ตัวนี้ก็ตั้งใส่อีกวงกบวงหนึ่ง
ทางเบื้องนั้น
แล้วก็ฝั่งนั้นอีกวงกบอีกวงหนึ่ง
แล้วก็โตโตข้างของคนใหญ่ข้างนั้นตัวทั้งหน้าสอง
อืมตัวนั้นวงหนึ่ง ต่อมาอีกก็มีอีกวงหนึ่งพี่น้องเอ้ย หลายวงอยู่เลยพี่น้อง วงกบวงหนึ่งก็บานประตูก็สิเป็นสามบานพี่น้องเอ้ย อืม เบิ่งหาสิเอาของขวัญให้ทีมงานก่อนพี่น้อง ให้หนุ่มตาลเป็นตากล้องให้เด้พี่น้องเอ้ย ไปดีพี่น้อง เอาของขวัญให้ทีมงานก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้คือจะเป็นของขอน้องบิวพี่น้องเอ้ย นี่ กางเกง
ขอบใจขอบใจขอบใจพี่น้องขอบใจขอบใจ
แล้วก็แล้วก็นี่อีกพี่น้องนี่ ชุดกีฬาพี่น้อง
นี่แหละเตะบ้าน
แมนยูอีกบ่
แมนแมนแมนของแท้แน่นอนเท่านั้นแล้วก็ส่งวอร์มอีกตัวหนึ่ง
ขอบใจขอบใจขอบใจพี่น้องเลยเพราะว่าทีมงานเพิ่นเอาเสือกับส่งขาสั่นมาฝากพี่น้อง
พอดีได้หับกล่องมือเมื่อมือก่อนนะพี่น้องก็เลยเอามาแบ่งทีมงานเขาพอได้ใส่พอได้ไอ ใส่ทำกันพี่น้อง
เฮ็ดเวียกนำกันซอยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเลย
แมน อันนี้ก็คือของไอหล่าพี่น้องเลย อืม
เดี๋ยวเด้อ
นี่มีเสือเสือกัดตัวหนึ่ง
โอ้ ตัดไปฉุดไปฉุดมาเนาะ
แล้วก็ส่ง
ของขาดเพิ่น
โอ้ยอันนี้คือของพ่อน้องเดือน เอาไปฝากเพิ่นก่อนพี่น้องเลย
อืม
แบ่งให้คนละคู่คนละคู่เด้อพี่น้องเลย อืม พ่อน้องเดือนเข้ามาอยู่หกพี่น้องพี่น้อง
สบายดี
นี่พี่น้องกางเกง แล้วก็เสื้อกัดอีกตัวหนึ่งพี่น้องเลย อืม ของพ่อน้องเดือนพี่น้องตัวนี้ จัดให้เป็นเป็นสุดเป็นสุดเลยพี่น้องเลย หัวเฮามาเฮากับพอดีว่าถือมาฝากทีมงานเฮาเลยพอได้ใส่พี่น้องเลย อืม นี่คือของขวัญทีมงานครับพี่น้องเลย แต่ยังเหลือแต่ เจซินี่ป่าครับไอ้น้องนัดพี่น้องเอ้ยบาทเด็กอะ ยังมีของขวัญอยู่แต่ว่ายังบ่ทันเจอกับเพิ่น เพิ่นมาก่อนจังสิเอาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มก็ได้คือกันพี่น้อง
อืม เพิ่นไปไสวะ
ผมว่าน้องยืนนานนะ
ก็พอได้ ก็พอได้ทีมงานเฮาใช้พอได้เพิ่น เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย
หลายได้ประดุ
น้อง โอ้ บ่าวต้านบ่าวต้านเพิ่นไปตึกแหพี่น้องเอ้ย
ถ้ากลับมาก็สิ
อืมตึกแหอยู่น้องใช่น้องน้องนาตัวเทิงวะหรือน้องตัวไหน
นี่น้องน้องเอ็ดแคมเห็ดอะไรนะ
โอ้
น้องใหญ่
เฮามาบ่ทันคันเฮามาทันเฮาก็สิไปนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะเฮามักไปหาเด้อพี่น้องมักไปหาปลาหาหยัง
หน่อยเอาเป็นงูเหมือนทางอาตอนไหนให้ตอนไหน
อืม
ใช้
ทีมงานเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยพี่น้อง
ไม่น้อย ขึ้นไปสูงเด้ มาได้เลย
เฮามาก็เฮ็ดได้บักหลายพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่คิดว่าสิเพิ่นสิเฮ็ดได้หลายปานนี้พี่น้อง โอ้ยเบิ่งสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งรอบๆก่อน นี่ตัวนี้นี่ก็ยังบ่ทันได้เทคานพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก่อแล้วมื้อก่อนหั้นเบิ่งผลงานก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ตัวนี้ก็ก่อขึ้นมาได้ส่ำนี้มีแต่มีแต่ฝานี่ฝานี่คือก่อขึ้นมาแล้วก็เทคานพร้อมเทคานแล้วเรียบร้อยตัวนี้อันนี้ก็เทคานแล้วเรียบร้อยคือกันพี่น้องคานเราก็สิเฮ็ดใหญ่ๆหนาๆไปซี้แหละพี่น้องเพราะว่าเพื่อความแข็งแรงและก็ทนทานพี่น้องเอ้ย <coughs> ตัวนี้ก็คือยังบ่ได้เทยังบ่ทันได้เทคานทับพี่น้องเอ้ยเราสิใส่คานทับขึ้นไปอีกแล้วก็มาห้องนี้พี่น้องโอ้ยกล้องก็จะเป็นวูบๆวาบๆเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องนี่มาฝั่งนี้ก็เทแล้วเรียบร้อยตัวนี้ก็ก่อแล้วเบิดละยังบ่ได้เทแต่คานพี่น้องเอ้ยเข้ามาทางนี้เข้ามาทางนี้เป็นห้องเป็นห้องเพราะว่าเราสิก่อยาวแบบซี้ก่อนพี่น้องบัดแล้วเราจั่งสิก่อขั้นห้องพี่น้องเราก็สิก่อจากเสานี้พี่น้องนี่ก่อจากเสานี้นี่ยออันน่ะก่อซื่อมาใส่เสานี้พี่น้องแล้วก็อีกห้องหนึ่งพี่น้องห้องหนึ่งก็สิก่อจากเสานั้นมาใส่เสานี้เบิ่งเซิงพอน้องบิวนี่พี่น้องแต่ว่าเราสิก่อให้ก่อทั้งแผงยาวก่อนพี่น้องเอ้ยก่อทั้งแผงยาวให้มันแล้วเรียบร้อยก่อนเราจั่งสิก่อทางตัดพี่น้องเอ้ยบัดนี้ถ้าเป็นห้องก็สิกว้างเติบพี่น้องอืมเฮาเฮาเฮาสิพาพี่น้องมายืนเบิ่งฝั่งนี้มันเป็นห้องว่ามันสิกว้างส่ำใดนี่ถ้าเป็นห้องมันก็สิกว้างแบบซี้แหละพี่น้องห้องหนึ่งก็สามเมตรสามเมตรซาวประมาณนี้แหละพี่น้องนี่พี่น้องความกว้างของมันก็สิส่ำนี้แหละห้องหนึ่งระหว่างเสานี้กับเสานี้แหละพี่น้องกว้างก็สิประมาณสามเมตรสามเมตรห้าสิบสิประมาณนี้แหละพี่น้องคันบ่สามเมตรห้าสิบก็สิประมาณสามเมตรซาวเพราะว่ามื้อก่อนเราแทกเราก็บ่เจอพี่น้องความยาวพี่น้องเอ้ยแล้วก็ความกว้างก็แต่เสาตัวนี้ไปหาเสาตัวนั้นก็กว้างเติบเลยพี่น้องหลังคาก็สิประมาณนี้เลยพี่น้อง แต่ละห้องแต่ละห้องก็เบิ่งก็กว้างเติบเด้อพี่น้องเอ้ย อืมทีมงานเราก็เฮ็ดไปได้หลายเลยพี่น้องเอ้ย
บอกน้ำก็ ในเรื่องอยู่ กว้างเติบกว้างเติบ
อืม ทีมงานเราก็เร่งมือขนาดเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรเลยเนาะพี่น้อง บ่าวต่ายและทีมงานก็สิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
อืม